ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนเลยค่ะ วันนี้เราสุขภาพแข็งแรงดี วันพรุ่งนี้เราอาจจะกลายเป็นคนป่วยแบบไม่รู้ตัว เหมือนเธอคนนี้ สาวสวยคนนี้เธอออกกำลังกายทุกวัน ไม่กินเหล้า ไม่เที่ยวกลางคืน ไม่สูบบุหรี่ ร่างกายดูแข็งแรง แต่ใครจะไปรู้ว่าจู่ๆวันหนึ่งเธอกลับเดินไม่ได้แบบไม่รู้สาเหตุว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร และมันทำให้ชีวิตของเธอทรมานมานานหลายเดือน แต่เมื่อย้อนกลับไปคล้ายกับว่าร่างกายของเธอบ่งบอกสัญญาณมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเธอป่วยเป็นไซนัสอักเสบ ทอนซิลอักเสบ และปอดอักเสบ1เดือนก่อนจะมาเดินไม่ได้ เมื่อเธอไปหาหมอก็ได้คำตอบว่าเธอป่วยเป็นโรคกิลแลงบาเรซินโดรม หรือโรคที่มีภาวะผิดปกติของประสาทส่วนปลายหลายเส้นทั่วร่างกาย ทำให้เธอเกิดอาการแขนขาอ่อนแรง ซึ่งมักพบหลังเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจหรือทางเดินอาหารโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งหมอแจ้งกับเธอว่าโรคนี้อาจเกิดขึ้นได้จากวัคซีนโควิดและการติดเชื้อไวรัสจนถึงวันนี้ผ่านมาแล้วหลายเดือนค่ะ เธอยังคงไปกายภาพบำบัดเพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูแข็งแรง แม้กายป่วยแต่ใจไม่ป่วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าหัวใจของเธอคนนี้แข็งแกร่งมากค่ะ ได้รับพลังงานดีๆจากคนในครอบครัวและโซเชียล อีจันเองก็ส่งกำลังใจดีๆให้นะคะ ขอให้กลับมาเดินได้ เชื่อว่าอีกไม่นานนี้แน่นอนค่ะ